สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องกำหนดเส้นตรงมา1เส้นนะคะ อันนี้ครูให้ชื่อว่าเส้นตรง L นะคะ แล้วก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรง L นะคะ อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ ครูก็ให้ชื่อว่าจุด A นะคะ เราจะสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นไป จากจุด A ขึ้นไปให้ตั้งฉากกับเส้นตรง L นะคะ ไปดูวิธีการสร้างกันเลยค่ะ ขั้นที่1ก็กางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรนะคะ ให้ A เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง L เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง L นะคะ ก็จะเกิดจุดตัด2จุดนะคะ เราก็จะตั้งชื่อจุดตัดเลยนะคะ ครูตั้งชื่อว่าจุด M แล้วก็จุด N นะคะ ต่อไป กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรนะคะ ให้ M เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ให้ M เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็เขียนส่วนโค้งไว้ด้านบนนะคะ หลักการเดียวกับการสร้างเส้นสร้างมุม 90 องศาเลยค่ะ หลักการเดียวกันเลย เพราะว่ามุม 90 องศากับ เส้นตั้งฉากนี้มีขนาดเท่ากันนะคะเขียนส่วนโค้งตัดไว้นะคะ กลางวงเวียนยาวพอสมควรให้ M เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็เขียนส่วนโค้งไว้นะคะ ต่อไปรัศมีเท่าเดิมค่ะ ให้ N เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดกับส่วนโค้งที่เราโค้งไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เขียนส่วนโค้งตัด เราก็จะได้จุดตัดนะคะ เราก็จะได้จุดตัด เราก็จะตั้งชื่อจุดตัดก่อนนะคะ ให้ชื่อว่าจุดตัด ตั้งชื่อจุดตัดก่อนให้ชื่อว่าจุดตัด P นะคะ แล้วนักเรียนก็จะลากส่วนของเส้นตรง หรือว่าลากรังสีก็ได้นะคะ พอเราลากส่วนของเส้นตรงเราก็จะได้ขนาดของมุม A M A P เท่ากับขนาดของมุม M A N เท่ากับ 90 องศา แล้วก็จะได้ว่า AP ส่วนของเส้นตรง AP ตั้งฉากกับเส้นตรง L ที่จุด Q ด้วยค่ะ อันนี้หลักการเดียวกับการสร้างมุม 90 องศาเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ